สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับแม่หนุ่ยคือเก่าคือเดิมค่ะ ทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official จ้าเมื่อนี้เฮาทำการแสดงที่อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะท่ามกลางบรรยากาศ แดดเปรี้ยงๆค่ะพี่น้องค่ะ มาหอดจอดถึงแล้วก็จวดจาดฟาดบึ้มเพิ่นพากันย้ายเวทีค่ะ พี่น้อง ที่แรกเพิ่นว่าหันหน้าไปทางพีล่ะ มันจะภาพเปลี่ยนก็เลยต้องหันไปทางพีบัดนี้ บรรยากาศ นี่แหละได้หามเหล็กนี่มาย้ายมาพี่น้อง หลังจากเมื่อวานบ่ได้ทักทายพี่ทักทายน้องเนาะยากหลายๆสิ่งหลายอย่างเทิงขี้ตมมันเละเทิงฝนตกเทิงตามกับเขานำเจ้าภาพ ก็เลยคำถิ่มซื่อๆพี่น้องมื้อนี้ก็เลย หลังจากที่เตรียมกับข้าวกับน้ำไว้แล้ว ก็เลยมาถ่ายคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งบรรยากาศโดยทั่วไป มาค่ะพี่น้องคะสนามดีดีที่โรงสี เป็นลานลานปูนอย่างดีค่ะพี่น้องบ่ต้องย้านว่าสิจื้นสิแฉะอืมลานปูนอย่างดีค่ะมันก็ทำการย้ายสิ่งย้ายของละอันนี้ก็โชเฟอร์แม่หนุ่ยเกี้ยงที่นี่เราทำการแสดงที่ไหน
ที่อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ที่นี่คืออะไร
โรงสีข้าวครับ
โรงสีอะไร
โรงสีข้าว
สีหยัง
เอา
เอ่อบ่ซื้อเพิ่นแหม <laughs> เอาพี่น้องเดามาเอาเด้อ <laughs> จำบ่ได้แล้วโรงสีจำบ่ได้แล้วจำบ่ได้แล้วพี่น้องโรงสีหยังบุว่าซั่นแม่หนุ่ยก็จำบ่ได้โรงสีบางใหญ่นี่แหละค่ะพี่น้องคะอยู่อำเภอตาลสุมเนี่ย มามาพี่น้อง มาให้กำลังใจทีมงานเรากันเยอะๆตาลิตนอยู่พี่น้องได้ตั้งแล้วก็ได้ย้าย ธรรมดาละเฮาอยากได้เงินเพิ่นก็ต้องตามใจเพิ่นตามใจเจ้าภาพ ถึงสิได้ถึงสิตั้งได้ส่ำใดก็ต้องได้ย้ายถ้าเจ้าภาพเพิ่นสั่งย้ายเนาะค่ะจากเมื่อคืนเฮาทำการแสดงที่อำเภอปางกู จังหวัดศรีสะเกษโอ้ยพี่น้องทางศรีสะเกษทางปางกูให้การต้อนรับทีมงานเฮาอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ขอบคุณสกายแล็บพร้อมกับลูกชายน้องวิว ที่เมื่อวานนี้เอาไส้กรอกมาฝากมาต้อน ก็ขอให้กิจการเพิ่นเฮงๆปังๆเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆ มายามใดก็มีแนวอยู่แนวกินมาฝากมาต้อน แดดค่ะพี่น้องบ่มีฝนค่ะพี่น้องอากาศดีมาเด้อมาเด้อ เมื่อเช้านี้แม่นุ่ยก็พูดละไปซื้อของพูดละ ตลาดอ่าพิบูลพุ่นพี่น้อง กับข้าวหลายหลายของกระถือก ไปแล้วไปแล้วพุ่นพุ่นพุ่นได้ขี่รถเทรลเลอร์พุ่นนะ โอ้ย โพดโพแล้วพี่น้อง เออ ต้องเอาไปข้างหลังเด้เนี่ย แดดค่ะพี่น้องคะ โจ้คือได้ย้าย
ไอ้พอมันแคบพอครับแม่ตอนแรกคนบ่อยสักตั้งโน่นอีกคน
โอ
วันคนเขาลอยตั้งนี่แม่
้ ดีนะเฮาบ่ทันได้อันนี้เนาะบ่ทันได้หลาย
รู้จักสองคน
ผู้จัดสองคน
มาที่ละที
เพิ่นคือบ่ตกลงกันก่อนเหรอ อืม
แม่เอาขึ้นไปเลยนะแม่นะ หกขั้นเลยเหรอ เออเอาขั้นแบบขั้น
ที่ที่ที่ก็กว้างเลยพี่น้องถ้าตั้งบ่ถูกมันก็สิแคบเนาะถ้าตั้งถูกบ่ถูกกิจจลักษณะบ่เป็นอันนี้มันก็ สิแคบ ทางนี้มันก็สิถ้าหันหน้าไปพี้ก็สิได้คนหลายคือเพิ่นว่าล่ะนี่ ถ้าเอาทางเก่ามันก็แคบเนาะค่ะ พี่น้องทางเอ่อตาลสุม ก็อย่าแพ้พี่น้องทางปางกูเลยค่ะมื้อแลงเด้อ เพิ่นเหนียวแน่นอีหลีเด้พี่น้องทางปางกู มิฉะนั้นแล้วพี่น้องทาง ตาลสุมก็ต้อง ให้มาหลายๆมาหลายๆคือทางพี่น้องกลางปางกู
นมเย็นน่ะ
แม่นุ่ยยังบ่ทันได้เบิ่งเลยค่ะว่ามื้ออื่นเราไปทางใดบ่ทันได้เบิ่งคิวงานอยู่ แต่ก็คงสิอยู่แถวๆอีสานเรานี่ล่ะ ทีมงานเราสิไปแสดงทางใดก็ไกลๆพี่น้องก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันหลายๆเนาะค่ะเนาะ ศิลปินจะอยู่ได้ก็เพราะ กำลังใจจากพี่จากน้อง บ่มีพี่มีน้องหมอลำเรา ศิลปินเราก็อยู่บ่ได้ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าฮักแพงกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะพี่น้องค่ะ บรรยากาศให้เบิ่งกัน พู้น เดินบัก เลิศหรูเพราะว่าโรงสีโพเจริญพู้นแม่นุ่ยเห็นป้ายเพิ่นแล้วพู้น โรงสีโพเจริญอำเภอตาลสุมเนาะค่ะ รถบัส รถบัสทีมอาจารย์นักดนตรีกับพังอยู่ไสบุ มายังบ่ทันได้อยู่พี่น้องคะ พากันจอดกินข้าวลิงอยู่ไสบุ พุ่นน่ะถ้าผู้ใดบ่มีข้าวกินพุ่นก็เข้าโกดังพุ่นพี่น้อง แทะข้าวเปลือกเข้าไปพุ่น <laughs> ถ้าข้าวเบิดเนาะพี่น้องบ่ต้องย้านว่าสิอด เฮานอนเฝ้า นอนเฝ้าข้าวเปียกนอนเฝ้าโรงสีอย่างบักคักพุ่น กองปันภูเขาเหล่ากาล่ะค่ะ มื้อนี้แม่นุ้ยกะ ตอนกลางเว็นก็สิหมกหม้อ ปลา ปลารวมเนาะพี่น้องหมกหม้อปลามื้อแลงก็สิแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม เตรียมวัตถุดิบไว้แล้วแม่นุ้ยก็เลยมาถ่ายคลิป เดี๋ยวค่ำมาก็สิบ่มีเวลาอีก โอ้ยเข้าฮ่มก่อนค่ะพี่น้อง เอาพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ พ้อกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนสำบายดีค่ะ